สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวการเบิกเหรียญ BTC จากเว็บเบราว์เซอร์ Crypto Tab ที่เราเคยแนะนำไปนะครับ ว่ามันเบิกได้จริงเนาะซึ่งผมก็เบิกไปแล้วเมื่อเช้านะครับ ขั้นต่ำในการเบิกก็คือ 1,000 ซาโตชินะครับ ซึ่งผมก็เลยไปแล้วนะครับพันกว่านิดๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่มาสมัครลิงก์ต่อด้วยนะครับ ที่ทำให้ไอ้ Crypto Tab เขาแบ่งรายได้มาให้ผมนิดนึงนะครับ มันก็เลยทำให้ยอดมันครบนะอ่ะวิธีการเบิกนะครับง่ายๆนะให้คุณมาที่ตรงนี้นะครับ ให้คุณเตรียมกระเป๋าของคุณไว้ก่อนนะไม่ว่าจะเป็น Bitkub เป็นอะไรก็แล้วแต่ที่คุณใช้อยู่ก็แล้วแต่เลยนี่นะครับ ให้มาที่หัวข้อ Affiliate Dashboard ตรงนี้นะครับ คลิกเข้ามาปุ๊บนะครับคุณก็กด Withdraw ไปนะครับ แต่ตอนนี้ผม Withdraw ไม่ได้แล้วเพราะ Withdraw ไปแล้วนะครับ พอ Withdraw ไปปุ๊บนะครับ มันก็จะให้คุณกรอกเลขกระเป๋านะครับ คุณก็ไปเอาเลขกระเป๋าของคุณมาจาก Bitkub เนาะนะครับ ซึ่งตรงนี้นี่นะครับเมื่อเช้าผมกดเบิกไปนะครับ ใช้เวลาผมกดเบิกไปเมื่อคืนนะครับเมลมันเด้งเข้ามาเมื่อเช้านะ ก็น่าจะใช้เวลาสักประมาณ 10 ชั่วโมงนะครับ กว่าจะเข้ามาที่ Bitkub นะครับ ก็ได้มาแล้ว 1,394 ซาโตชินะครับ ได้น้อยแต่ก็ได้ชัวร์แน่นอนนะครับ แล้วก็ถ้าคุณอยากได้เยอะๆ ก็คืออย่างที่บอกในคลิปที่แล้วก็คือหาเพื่อนมาสมัครต่อจากลิงก์คุณ หรือว่ามีคอมหลายเครื่องนะครับ ก็สามารถที่จะขุดได้นะครับ หรือเร่งกำลังขุดหรืออะไรก็ได้แล้วแต่วิธีมันมี 3-4 วิธีนะครับ แต่ว่าถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงอย่าไปซื้อบูทนะครับ ไม่ต้องไปซื้อ cloud boost เพราะว่าผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ก็ใช้วิธีนี้นะผมก็เรื่อยๆเฉยๆนะก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ แล้วก็อยากสนับสนุนผมก็สมัครต่อลิงก์ได้ง่าย ๆนะครับ ที่ Crypto Tab ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เนาะนะครับ ก็แค่คลิกลิงก์เข้าไปนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดแอป Crypto Tab นะครับ แค่นี้ก็เป็นการสนับสนุนผมได้แล้วนะโอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับไปแล้ว